คุณดูท่าทางสดชื่นขึ้นเวลาที่ได้อยู่กับตัวเอง ไม่มีใครรู้ว่าคุณเป็นคนขี้โมโหหรือว่าหงุดหงิดขนาดไหน เวลาอยู่กับตัวเอง คุณดูสดชื่นมากขึ้นจริงๆนะคะ นี่แหละที่ฉันต้องการ
ความจริงคือ ฉันเป็นคนส่งพวกนักเลง ไปทำร้ายอธิราชเองล่ะ
นี่ฉันควรที่จะบอกกับคุณดีไหม ถึงมันจะทำให้ชีวิตคุณยุ่งยาก หรือว่าฉันควรที่จะเก็บมันเอาไว้แบบนี้ ฉันจะบอกคุณยังไงว่า คุณแม่คนที่มีความหมายกับคุณมากที่สุดนั้น เป็นคนที่ทำให้คุณบาดเจ็บแบบนี้ คุณอาจเจ็บปวดถ้าได้ยินความเป็นจริง แล้วฉันเองก็ไม่อยากจะเห็นคุณเจ็บปวด ทำไมฉันถึงได้รู้สึกดีเวลาที่เห็นคุณหลับ ฉันก็ไม่รู้ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น เทวีเธอนี่เป็นอะไรไปเนี่ย ทำไมฉันต้องห่วงคนป่าเถื่อนอย่างคุณด้วยนะ คุณเป็นคนที่ทำให้ฉันเจอเรื่องวุ่นวายตั้งมากมาย แค่รู้ว่าเขาเดือดร้อนก็ทำให้ฉันว้าวุ่น นี่ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
ใครเข้ามาในห้องฉันแต่เช้าเนี่ยฮะ
ว้าว ปกติคนเราจะดื่มชากินของว่างหลังจากตื่นนอนแต่บางคนกลับทำ romantic กันแต่เช้าเลย ก็ดี เรื่องวันด้วยกันคุยกันเรื่องความรักก็ดีเหมือนกันน่ะไม่เลวนะ ฉันสังเกตเห็นว่าหลายสิ่งหลายอย่างแถวๆนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปจนไม่น่าเชื่อเลย กลิ่นความรักล่องลอยเต็มไปหมด ความเกลียดก็ถูกแทนที่ด้วยความใส่ใจ
นายเนี่ยพูดมากเกินไปแล้วนะ
ทำไมนายต้องไม่พอใจด้วยล่ะบอกกันตรงๆนะว่านายอยากจะอยู่กับเทวี2 ต่อ 2อีกอย่างหนึ่งนะนายก็เป็นเจ้านายฉัน จะเอาอะไรก็พูดมาตรงๆ
ถ้านายพูดจาไร้สาระเสร็จแล้วเนี่ยตอบฉันมาหน่อยว่าทำไมถึงมาหาฉันแต่เช้าแบบนี้
มันก็ถูกแล้วที่นายพูดแบบนี้เวลาที่นายหลงไหลใครบางคนเนี่ยนายมักจะลืมอะไรไปหมดเลย
แล้วฉันลืมอะไรไป
อธิราชนายบอกทุกคนเองไม่ใช่เหรอว่านายทำงานจากที่บ้านในอีก 2-3 วันข้างหน้านายพูดเองนะอย่าบอกนะว่านายจำไม่ได้
โอ้ย ฉันลืมไปสนิทเลย
โอเคนะ ลงไปชั้นล่างเถอะทุกคนมาแล้ว
ได้ยังไงแล้ว เขาต้องพักผ่อนจะไปไหนไม่ได้เขาจะไม่ทำงานแน่
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันแค่ขอให้เขาลงไปข้างล่างเธอก็มาแวะใส่ฉันเฉยเลย
ฉันแค่พูดสบายๆเท่านั้นเอง
จะยังไงก็ช่างเธอพวกนายจะทำอะไรกันต่อก็เชิญเลยเชิญตามสบายเหมือนตอนที่ฉันเข้ามาถ้างั้นฉันลงไปรอข้างล่างก็แล้วกันนะฉันจะทำงานนั่นเองดูแลเขาต่อไปเถอะ
นี่
มาค่ะคุณต้องรีบทานยาเดี๋ยวนี้คุณไม่เห็นจำเป็นต้องกังวลอะไรเลยนี่คะคุณก็แค่ต้องพักผ่อนนะคุณไม่อยากหายเร็วๆเหรอรีบกินยาแล้วก็พักเดี๋ยวนี้เลย
ขอชาให้ผมสักแก้วได้ไหมครับ
คุณเองเหรอคะจรัส ทำไมถึงได้มาแต่เช้าล่ะ
คุณก็รู้ว่าผมมาที่นี่เพราะว่าเรื่องงานผมอยากจะเริ่มต้นวันด้วยการดื่มชาที่คุณชง
<laughs> คุณกำลังล้อฉันเล่นใช่ไหมคะ
อะไรทำให้คุณคิดว่าผมทำแบบนั้นชาที่คุณชงอร่อยจะตาย
นี่ค่ะชาของคุณ
โอ้โห กำไรพวกนี้เหมาะกับคุณมากเลย ผมหมายถึงว่ามันดูดีมากเลยนะครับ
ฉันเป็นลูกสะใภ้ฉันเป็นลูกสะใภ้ของตระกูลราชวัฒน์ถ้ามีคนรู้เขาจะทำยังไง เนี่ย ไม่เกิดอะไรขึ้นกับฉัน เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ไม่นะมันเกิดขึ้นไม่ได้
คุณต้องพักผ่อนนะคะ